ครับวันนี้มาพบกันแล้วครับผมกับสมกิจพาแดกพาเที่ยว วันนี้เราจะมีเมนูใหม่ๆเด็ดๆครับผมอีกหนึ่งชนิด มันก็คือแมงพลัดนะครับแมงพลัดแต่ว่าแมงพลัดมันมีหลายชนิด วันนี้เราจะมาเสนอกับเมนูแมงพลัดผัดกะทิตัวเล็กๆตัวกลางๆมันมีใหญ่มีกลางแล้วก็มีเล็ก ตอนนี้เราอยู่ที่สวนครับผม เนี่ยบ้านสมาชิก เวลาเราจะไปจับแมงพลัดตัวเล็กมาเป็นเมนู อุปกรณ์พร้อมแล้วครับผมสมาชิกเด็กๆพร้อม เดี๋ยวมันจะออกประมาณหนึ่งทุ่ม พอหนึ่งทุ่มว่าๆเราจะเริ่มภารกิจไปหากัน นะครับกับเมนูใหม่ๆของสมกิจพาแดกพาเที่ยว ครับผมรอรอเวลารอเวลาตอนนี้เราก็มาวางแผนมานี่เดี๋ยวก็พร้อมแล้ว เวลาตอนนี้ก็มัน หนึ่งทุ่มสิบนาทีครับผมนี่ ดูสมุนของเรา ดูสมุนเตรียมพร้อมแล้วตอนนี้ครับนี่กี่คน นี่ครับ
เราก็มีคน
อ๋อนี่ครับเราเดินมาประมาณ โอ้โหเดินไกลมากครับประมาณ สามสิบเมตรถึงแล้วตอนนี้ถึงแล้วข้ามถนนมาถึงเลยที่จับเราไปต้นแรกก่อน นี่มีมาดูต้นแรกครับต้นแรกครับเบาๆลูกเบาๆเอาแมงพัดดูแมงพัดได้ขนาดไหนดูตัวโชว์หน่อยเร็ว
เอาโชว์ตัวกัน
ไหนหมดแล้วนี่ครับมันกินจนหมดแล้วครับตอนนี้ไหนครับตัว เป็นแมงพลัดขนาดตัวนี่ครับไหนอะ
เอาละ
โอเคครับผมเนี่ยตัวตัวตัวเล็กเท่าหัว นิ้วชี้
เล็กกว่าหัวแม่
ก็ทีนี้มันจะมากินใบครับผมใบอันนี้เราอยู่ที่เรียน เรียนหนามเรียนหนามเนี่ยมันจะมากินใบครับผม เนี่ยนี่ตัวเล็กตัวเล็กก็ไม่เอาตัวเล็กไม่เอาตัวใหญ่อย่างเดียวเราเน้นเน้นตัวใหญ่นะครับเนี่ยเด็ดเลยครับจับเบาถ้าเบามันจะหล่น มันจะหล่นไวมากเลย นี่ นี่ครับมีครับนี่ครับใบมันอยู่นี่ครับนี่ครับโอ้โหกิ่งนี้ครับผมกิ่งนี้หลายตัวอยู่ครับกิ่งนี้โอ้ยมานี่ด้วย เนี่ยมันจะกินใบอ่อนนะครับผมเดี๋ยวมันดัดเรามันเก็บกัน ไหนผมต้องถือกล้องเถอะเออเราลำบากแล้วก็นี่ คู่เลย คู่เลยคู่เลยจับคู่เลยครับนี่ครับ เบาๆครับตัวอื่นมันหล่นอ่าหล่นเลย โอเคแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยว ก็นี่ครับชีวิตยามค่ำคืนครับผมมันก็มีทั้งหนอนมีหนอนมีอะไรหลายอย่างครับที่มันเกาะตามต้นไม้เรา นี่มีหอยทากด้วยมีหอยทากครับแต่แต่ว่าไม่ มันไปไหนอะนี่กระดองไปไหนอะมันหอยทากแต่ไม่มีกระดองครับผมไหนอะอยู่ไหนอะ นี่ครับชีวิตยามค่ำคืน นี่ครับเก็บได้เยอะเลยเก็บเยอะเก็บ โอ้เยอะเลยครับนี่ครับเอาแล้วกับแก้มของเราค่ำคืนนี้มันไม่เยอะแต่รวมๆกันก็โอเค เนี่ยยามค่ำคืนนะครับผม เนี่ยเด็ดตามต้นไม้ไอ้ยังมันอยู่ มันมากินยอดเรียนเทศเรียนเทศทุเรียนหนาม อ่าต้นใบน้อยนานะครับผม สุดๆกับแก้มได้แน่นอน สมกิจพาเด็กพาเที่ยวพรุ่งนี้จะพาเสนอครับผมนี่ของผมผมก็ได้เหมือนกัน เนี่ยมันเก็บเองเลยเนี่ย ได้พอได้คั่วครับผมพอได้คั่วในบ้านเราเอง ที่เรามีแมงครับแมงในสวนเพราะอะไรไหมวะคุณสมรักรู้ไหม ที่เรามีแมงมากินในสวนเพราะอะไรไหม ที่เราได้เมนูเนี่ย เพราะเราไม่ได้ฉีดยา สวนสอสังไม่ได้ฉีดยาเคมีเยอะเกินไปครับแมงมันเลยมากินของเรา <laughs> กินใบหมด นี่ครับผลงาน ผลงานได้มาแล้วครับตอนนี้กำลังจับยัดใส่ ครับผมเนี่ย รวมกันก็น่าจะได้ เนี่ยโอ้ยได้ ได้ทอดแน่นอนครับผมผลงานครับคืนนี้ครับผมแป๊บเดียวไม่ประมาณครึ่งชั่วโมง เงียบ อ๋อนี่ครับผมเช้าอีกวันหนึ่งครับผมช่วงเช้าอีกวันหลังจากที่เราภารกิจเมื่อคืนนะครับที่เราไปจับกันมามันก็ได้มาผมเยอะขวดเต็มๆเลยได้มาเยอะก็เอาแค่พอ ถามว่าเยอะไหมมันก็ไม่เยอะแต่เราเอาแค่นี้เอาพอได้สักจานสักถ้วย ครับผมนี่วิธีการเด็ด อ๋อน้องหมวยเด็ดร่างเด็ดขา เด็ดขาเด็ดปีกนะครับ อ่าเด็ดปีก อ๋อนี่ครับผมหลังจากที่เราเด็ดมาแล้วมันจะได้เป็นตัวเนียบน่ารับประทาน เมนูนะครับเมนูเมนูเมนูวันนี้เราทำได้อะไรมั่งครับผมนี่ก็ให้แม่ครัวบ้านๆนะครับผมเราจะทำเมนูอะไร วันนี้เราตั้งใจว่าเป็นกับแก้มเมนูไอเดียผัดกะทิเห็นแม่ครัวว่าแม่ครัวว่าผ้าผัดกะทิถ้าเราไม่เอาตูดออกไม่เหมือนมันไม่เหมือนตัวใหญ่ กะทิมันจะไม่เข้าตัว เอา ส่วนเมนูเนี่ยเมนูมันทำอะไรบ้างอ๋อนี่ครับแม่ครัวหลักแม่ครัวครับเมนู
มาทำน้ำพริกก็อร่อย
ทำ ตำทำน้ำพริกก็อร่อยนะครับ ก็นี่ครับ โอ้เออเออหลังจากที่เราเด็ดมาครับเนี่ยเพียบเลย ผมว่าตอนแรกจะผัดตอนนี้เปลี่ยนเป็นเมนูเพราะเราดูดูแล้วมันน่าจะมีไข่นะครับบางตัวมีไข่เอามาดูแกะตูด เป็นผัดกะทิครับผมเอาตัวออกนี่นี่ไข่ครับนี่ไข่แน่นอนดูว่านี่ไข่ เนี่ยเอาขี้มันออก เพื่อความสะอาด เนี่ย นี่ ขี้แน่นอนครับนี่ครับไข่แน่นอนไข่เดี๋ยวซูมใช่ครับนี่ครับเอาไข่ไว้เลย จะทำให้มันน่ากินครับผมถ้าเราได้กินทั้งตัวเป็นผัดกะทิครับเมนูวันนี้ผัดกะทินี่ครับสุดยอด อ๋อนี่ครับหลังจากที่เราแกะครับผมแกะปีกแกะขา แกะตูดนะครับผม มันก็ได้มาแบบนี้ครับ ที่มันก็คือมันกินใบไม้นะกินใบไม้มามันก็จะกินทั้งตัวก็ได้ครับผมเราจะกินทั้งตัวก็ได้ครับมันไม่สกปรกเพราะมันกินใบไม้มานะครับยังไง เป็นการลวกครับผมลวกเพื่อรักษาเนื้อมันไว้ แล้วก็เอาไปทอดตอนเย็นๆนะครับ มาถึงครับตอนนี้ก็ถึงเวลาครับผมกิจพาเด็กพาเที่ยวกับเมนูครับผมแมงพลัดคั่วกะทิตัวกลางๆหรือแมงอีนู นะครับผมเราเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วสำหรับ แล้วก็สถานที่เดี๋ยวก็เตรียมไว้แล้วนะครับนี่ นี่ครับ นี่แม่ครัวครับผมยิ้มแย้มนะครับท็อปครับน้องท็อปน้องท็อป แม่ครัวสอสังอีกหนึ่งท่านนี่ครับแมงอีนู ลวกน้ำร้อนมาแล้วดูความสะอาดครับผมลวกน้ำร้อนมาแล้ว สองกะทิ สามรสดี สี่ น้ำตาลทรายครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำครับผมการปรุง ตั้งกระทะ อันดับแรก ติดไฟ รอให้กระทะ พอร้อนพออุ่นนะครับผม อันดับแรกเขย่าน้ำกะทิ พูดด้วยดิ
ใส่หมดบ่เจ๊
เอาละครับผมนี่ครับ โอ้โห รอให้น้ำกะทิเดือด จนเป็นอะไรนะเขาเรียกเป็นอะไรนะ ให้มันมันมันเคี่ยวจนจนอะไรนะ เรียกไม่ถูกไม่ช่างแม่งไม่สนใจเราอย่าไปเรียกมัน เรียกตามศัพท์เอาแบบบ้านๆภาษาบ้านๆคือให้มันเข้มข้นให้มันแค้นแค้นน่ะ เนี่ยพอเห็นมันกำกะทิมันไม่ทันแค้นเท่าไหร่พอขึ้นฟูขึ้นให้ฟูนี่ครับ เอาแมงอีนูใส่ นะครับแมงอีนูใส่นี่เราลวกมาแล้วสะอาดจัดจ้าน ใส่ทุกตัวอย่าให้เหลือนะครับแล้วก็ตั้งไฟรอไว้ก่อน ดูหน้าแม่กุ๊กก่อน ดูหน้าแม่กุ๊กก่อน
เขามีแต่ทอด
หลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าครับผมถ้าอีกหนึ่งเมนูอีกหนึ่งเมนูก็คือการคั่ว คั่วใส่รสดีเฉยๆครับผมแล้วก็ซอสก็อร่อยมันเคี้ยวกรุบกรุบแต่ว่าตอนนี้ผมอยากเป็นเมนูที่ว่าผัดกะทินะครับอีกหนึ่งเมนูครับผมที่น่าอร่อยชื่นชม อร่อยแน่นอนครับกับแกล้มเย็นนี้ หลังจากเคี่ยวได้สักพักหนึ่งครับผมใส่อะไร
รสดี
รสดีใส่เยอะไหม แม่ครัวกลัวเค็มครับผมเอาตามสามบาทสามสามสบายแม่ครัว หนึ่งช้อนช้อนครึ่งหนึ่งช้อนชาช้อนครึ่งชาอะไรนะเรียกไม่ถูกช้อนชาตามด้วยน้ำตาลทรายครับผมน้ำตาลทราย ครึ่งช้อนหนึ่งช้อนชา นะครับผม แล้วก็รอปรุงรสคลุกอีกสองคำที เราคั่วไปคั่วมาจนน้ำกะทิให้แห้งครับให้แห้งให้มีคลุกคลิกให้มันคลุกคลิกครับผม ถ้าตรงนี้มันจะหอมเลยถ้าอยู่ใต้ควันนะอยู่ใต้ควันมันจะหอมมากเลย หอมน้ำกะทินะครับผมโอ้โหถ้าได้กลิ่นนะสุดยอดครับผมสมกิจพาแดกพาเที่ยวครับผมเมนูวันนี้ ก็เราเรียกเริ่มแห้งครับสังเกตตรงไหนไหมสังเกตตรงแห้งตรงไหนไหม ให้สังเกตตรงกระทะ มันจะขอบดำมันจะไหม้นะครับผมนี่เริ่มแห้ง กะทิเริ่มเข้าข้างในแล้วก็จับตัวเป็นก้อน สุดยอดแน่นอน เนี่ยหลังจากเสร็จแล้วครับผมเอามาเทใส่จานที่แต่งไว้ไอ้สีเขียวๆนี่คือว่าแต่งพอสวยงามนะครับมันไม่กินไม่ได้เอาใบลามาแต่งๆมันไม่มีผัก นี่ครับเมนู แมงพลัดอินูนอินูนคั่วกะทิครับผมครัวมาลี่เฟมิลี่ครัวสอสังขะ สุดยอดแล้ว ก็นี่ครับผมตอนนี้เราได้เมกับแก้มมาแล้วครับกับที่เราภารกิจมาเมื่อคืน แมงอีนูน ตัวขนาดกลางคือแมงพลัดบ้านเราครับผมกับบรรยากาศสถานที่สวนสอสังขะนะครับผม นี่ครับโดยรอบ เย็นๆครับผมกับแก้ม บรรยากาศแบบนี้ต้องคู่กับกับแก้มร้อยๆครับผม ก็ที่เราได้ ไปหากันเมื่อคืนไปโล่ไปโล่แล้วก็มันมาเป็นหยามมันจะมาเป็นหยามหยามแมงพลัดตัวเนี้ยมันมันไม่ใช่ตัวใหญ่นะครั้งก่อนผมเอาคลิปไปแล้วว่าตัวใหญ่แมงพลัดตัวใหญ่แต่ตัวนี้เรามากินตัวกลางหรือแมงอีนูนราคาก็อยู่ที่ประมาณท้องตลาดอยู่มันสี่ห้าร้อยนะหนึ่งกิโลต่อสี่ห้าร้อยเหมือนกันเพราะมันหายากเหมือนกันมันจะมันเป็นบางอีสานบางที่เขาจะหาที่รู ในรูเลยมันอยู่ในรูไปหาที่ในรูมี สิบยี่สิบตัวเลยบางทีสามสิบตัวนะครับนี่ครับ สุดยอดสุดยอดกับบรรยากาศครับบรรยากาศสุดยอดกับเมนูอือหือเนี่ย โอ้ยแมงอีนูผัดหัวกะทินะครับผม เนี่ยบรรยากาศอืม อือหือ อื้อหือ มัน มันกรอบ เนื้อกรอบ เปลือกมันกรอบทอดได้พอดีนะมีความมันของหัวกะทิ ที่มันสอดไส้ สอดไส้เข้าไปในในรูในในรูตุ่นมันเชื่อเด็ดอ่ะ บางตัว มีไข่ มีไข่มันจะไม่หอม เรื่องหอมอร่อย เคี้ยว อือหือยังเคี้ยวไม่หมดนะ มันไม่เหมือนแมงพลัดตัวใหญ่ แมงพลัดตัวใหญ่อะ กากเราต้องคืน นี่ตัวเล็ก เคี้ยวได้เลยเอ้า เป็นการการันตีว่ามันอร่อยจริงๆครับผมสมกิจพาเด็กพาเที่ยวนะผมมันต้องเบิ้ล ต้องเบิ้ลตลอดครับผม คำเดียวถือว่าไม่อร่อยถ้ากินสองคำสามคำถือว่าสุดยอดเมนูสุดยอดสมกิจพาเด็กพาเที่ยวถือมองว่าสุดยอด เนี่ยเบิ้ลเลย กินคำโตๆไม่ต้องเสียดาย เราจับมาเอง นะครับ ทำเองกินเองนักเลงพอ ถามว่าอร่อยไหม ท่านไม่ได้กินท่านไม่รู้หรอก แต่ผมอร่อย ผมเชื่อไปอีกหนึ่งเมนูที่ต้องต้องควรแนะนำ ฮะ ต้องต้องมาควรเสนอ ต้องมาลง YouTube ของสมกิจพาเด็กพาเที่ยว เพราะยังไม่มีใครผมไม่เคยลงที นะครับ สุดยอด อ่า ก็ครับผมผมบอกถึงความอร่อยอีกสักคำ ทำไปทำมาเหล้าผมไม่กินนะนะ นะเหล้าผมไม่ได้กินแล้วนะเพราะอะไรอ่ะ เพราะมันอร่อยอ่ะ <coughs> คำที่สามครับติดติดกันเลยเหล้าไม่ได้กินเลย อืม มันได้ feel อืม มันได้ feel แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกับบรรยากาศ บรรยากาศ family ครัวสอสังหรือว่าสวนสอสังขะ ครับผม นี่ครับผมเมนูของเด็กๆเด็กๆชอบแน่นอนครับผม นี่ครับ เราหากันเมื่อคืนใช่ไหม เราไปหากันใช่ไหมโอ้นี่ครับ เด็กๆชอบแน่นอนเมนูนี้ครับผมสุดยอ อร่อยไหม อร่อยไหมลูก อร่อยไหม สุดยอดไหม กับตัวใหญ่อันไหนอร่อยกว่ากัน ฮะ มึงไม่เข้าร่วมกับกูเลย ก็ครับผมขอบคุณที่ท่านที่ติดตามนะผมยังไงก็ คำใดไม่สุภาพหรือคำใดที่ไม่เหมาะสมหรือว่าภาพที่ไม่เหมาะสมยังไงผมขออภัยมันเป็นการแสดงและก็เป็นการนำเสนอนะครับผม ผิดพลาดประการใดขออภัยครับขอบคุณที่ติดตามสมกิจพาแดกพาเที่ยวครับผมกับเมนู แมงพลัดคั่วกะทิหรือว่าแมงอีนูน สุดยอด